นานๆจะได้พักสักทีหนึ่ง yes ตอนเนี้ยร่างกายต้องการวิตามินซีมาก อยากจะขอนั่งนิ่งๆแบบนี้สักอาทิตย์หนึ่งเลยได้ไหมอ่ะ
เที่ยวให้สนุกนะเต้ย พี่ส่งบทไปให้อ่านน่ะ <laughs> กลับมาจะได้ถ่ายเลยเนอะ
มันรู้เวลาเลย ถึงที่ปุ๊บส่งงานมาปั๊บ ไม่รู้จะตั้งแคปชั่นว่าอะไร เอาเป็นสวัสดีวันอาทิตย์ละกัน ต้องชวนด้วยเหรอ แหมอยากมาก็บอกเฮ้อ ฝากร้าน ดีดีอ่ะ โอ๊ยรักแร้ไม่ได้ดำขนาดนั้นไม่ต้องมาฝากได้ไหม ฮึ่มเบื่อพวกแกจริงๆเลย
แก ฉันโดนทิ้งอ่ะ คนที่เปย์ฉันมาห้าปีแล้วหลังจากนี้ก็ไม่มีคงจะไม่มีรถเบนซ์มารับส่งฉันที่บ้านอีกแล้ว แก สนใจฉันก่อนเพื่อนกำลังจะตายแล้วอ่ะ
หมดการวันหยุดของฉัน
สดชื่นกับช่วงเวลาธรรมชาติแบบไม่มีใครรบกวนแม้กับ ซันซิล เนเชอรัล ดีต่อผม สดชื่นต่อใจ พร้อมพลังจากธรรมชาติ ใหม่ ซันซิล เนเชอรัล